PlayPark.
หมวบเสียหายค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ GE Show Off วันนี้อาเจขอพาไปส่องสาว strong แห่งทัพอาร์เมเนีย ที่ทำหน้าที่ป้องกันทหารของอบิสอย่างสุดชีวิต และพากองทัพกลับบ้านอย่างปลอดภัย Yuliana skill ติดตัวของยุยเวเกอร์ยิงกระสุน buff ใส่คนในทีมหนึ่งคน เพิ่มพลังโจมตี ความแม่นยำ พลังโจมตีธาตุศักดิ์สิทธิ์ และระดับการโจมตี skill ต่อมาไมเนโลวา buff ตัวเอง ลด cooldown ของ skill โจมตีด้วย skill แรงขึ้น และโจมตีปกติแรงขึ้น 1.5 เท่า skill ที่ 2 S โจมตีศัตรู1ตัว ไม่คิด def ของศัตรู 30 มีโอกาสทำให้ศัตรูติดเชื่องช้า เพิ่มความเสียหายตาม buff เมเนโลวาก่อนหน้า แต่จะลดเลเวลของ buff เมเนโลวาลง1เลเวล skill ที่ 3 Haste โจมตีศัตรูไม่คิด def ของศัตรู 50 มีโอกาส 40%ที่จะล้างสถานะอมตะของศัตรู เพิ่มความเสียหายตาม buff แมเนโลวาก่อนหน้า แต่จะลดเลเวลของ buff แมเนโลวาลง1เลเวล skill ที่ 4 สไปก้า ยุ้ยจะโจมตีศัตรูข้างหน้าเป็นกลุ่ม ไม่คิดค่า def 50 แถมมีโอกาสให้ศัตรูติดสถานะ Red Vehicle 45% ท่านี้มีกิมมิคตรงที่เราต้องกด skill 2 จังหวะ หากกดในจังหวะที่ 2 ตอนที่หลอด skill ใกล้เต็ม ยุ้ยจะยิงแรงไส้แตกเลยค่ะ และก็มาถึงท่าสุดท้ายของยุ้ยแล้วกับซิลิมมาโดยท่านี้จะทำ damage เป็นกลุ่มแรงที่จัดจ้าน ไม่คิดค่า def ของศัตรู 60 มีโอกาสให้ศัตรูติดสถานะ Red Vehicle 45 และเพิ่มความเสียหายตาม buff แมเนโลวาก่อนหน้า แต่จะลดเลเวลของ buff แมเนโลวาลง 1 เลเวล ทั้งหมดนี้ก็เป็นทางของยุ้ยหรือ Yuliana แอดเจว่า skill ของนาง combo กันดีเนาะทั้ง buff ทั้ง debuff ทั้งยิง ครบเครื่องจะแย่ ใครไปเล่นแล้วเป็นยังไงบ้างมาเล่าให้เจฟังได้นะคะ เอาละค่ะ เจต้องไปแล้ว ขอบคุณที่ติดตามกันมานะคะ สวัสดีค่ะ
PlayPark.